สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆไปเรียน หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยตระหนักรู้สู้โควิดค่ะ วันนี้ครูเปิ้ลมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงเด็กไทยรู้ทันป้องกันโควิด สิบเก้า เด็กๆลองไปฟังกันเลยค่ะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม หก ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันก่อน รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไว้ รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราก็อยู่ที่บ้านกัน อยู่บ้านกันเถอะนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย
เป็นไงคะเด็กๆ เพลงที่ครูเปิ้ลนำมาฝากสนุกไหมคะ ยังไงเด็กๆก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีน้ำก็ใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นได้ค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย